สวัสดีครับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปประกอบชุดปลูกผักไฮโดรโปนิกรุ่น150ช่องน้ำวนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเรามาเริ่มจากขั้นตอนการต่อรางปลูกนะครับ รางปลูกนะครับมันก็จะมีอยู่2ฝั่งนะฝั่งที่มีฝาปิดแบบนี้นะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะจะเป็นข้อต่อนะครับ
ตรงปลายก็จะเป็นปลายพับแบบนี้นะครับโอเคต่อมานะครับให้เราสวม รางเข้าไปในข้อต่อเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้ตัดปลายหลอดกาวนะครับเพื่อให้กาวไหลสะดวกนะครับ จากนั้นนะครับให้เราใส่กาวพอประมาณนะครับ อาจจะใช้ปลายหลอดเนี่ยเป็นตัวเกลี่ยหรือว่าจะใช้ มือเป็นตัวเกลี่ยก็ได้ครับ
ซึ่งการทากาวเนี่ยครับมันไม่จำเป็นต้องทารอบก็ได้นะเพราะว่าจุดที่ใช้งานน้ำไหลครับมันไหลแค่ใต้ราง
ก็เกลี่ยพอประมาณนะครับแต่ถ้าเกิดว่ารองน้ำแล้วมีจุดที่มีการรั่วไหลเนี่ยเราสามารถ แก้ไขเฉพาะจุดได้นะครับก็คือใช้กาวตัวนี้แหละ หยอดเฉพาะจุดที่มันรั่วได้นะครับจากนั้นนะครับก็วางในพื้นเรียบนะครับแล้วก็จัดให้ตรงแนวนะครับแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะครับกาวมันก็จะแข็งเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ
โอเคขั้นตอนต่อมานะครับในช่วงที่รอกาวแห้งนะครับให้เราประกอบโครงสร้างหลักนะครับสามารถประกอบตามเฉดสีได้เลยนะครับ T1 สีแดง T2 สีเขียว T3 สีม่วงแล้วก็ T4 สีเหลืองนะครับประกอบตามตำแหน่งนั้นๆได้เลยนะครับ เมื่อประกอบครบทุกตำแหน่งแล้วเนี่ยให้เราดันท่อให้แน่นทุกจุดเลยนะครับทุกทิศทางเลยนะครับเพื่อความแข็งแรงของโครงสร้างนะครับจากนั้นนะครับให้เราประกอบขาตั้งที่เป็นก้ามปูนะครับ ก็สวมเข้าไปซ้ายขวาแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ประกอบหัวจ่ายน้ำนะครับโดยการดันลงไปที่ก้ามปูที่เราประกอบเมื่อกี้นะครับ ดันลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้สายสีดำเนี่ยหย่อนเข้าไปในรูแบบนี้นะครับ
พอเสร็จตรงนี้นะครับเราจะประกอบ รางรวมน้ำนะครับก็ให้ สวมรางทั้ง6อันเนี่ยนะครับเข้าไปยังรางรวมน้ำเลยนะครับ รางรวมน้ำจริงๆมันจะค่อนข้างฟิตแล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้อง ขันน็อตที่รูก็ได้นะครับจริงๆมันก็แน่นพอสมควรแล้วฮะ โอเคแล้วก็กระจายรางให้เท่าๆกันนะครับ โอเคพอเสร็จในส่วนของรางนะครับเราจะประกอบสายยางเข้ากับปั๊มน้ำนะครับก็สวมสายยางเข้าไปในปั๊มน้ำแล้วก็ล็อกด้วย cable tie นะครับ ถ้าล็อกถูกข้างนะมันก็จะเสียงดังแก๊กแก๊กแก๊กแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เราวางปั๊มน้ำเนี่ยที่ก้นถังเลยนะครับ เอาไว้ให้ลึกที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยให้สอดสายยางผ่านรูของฝาถังนะครับ แล้วก็ปลายสายยางเนี่ยเราจะสวมเข้ากับ ตัว หัวจ่ายน้ำนะครับ แล้วก็ล็อกด้วย cable tie อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัด ครับ โอเค แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับให้เราสวมจุกสายยางที่แถมไปให้นะครับ ต่อเข้ากับสายยางเส้นอ้วนนะครับมันจะมีสายยาง2เส้นอ้วนกับผอมนะครับให้เส้นอ้วนเนี่ย ต่อเข้ากับจุกสายยางตัวนี้นะครับแล้วก็ สวมเข้ากับ ท่อระบายของ ชุดรางระบายนะฮะ ตอนดันเข้าไปเนี่ยให้เราใช้มือข้างขวาดันรางไว้ด้วยนะครับ โอเคจากนั้นเนี่ยให้เราสอดปลายสายยางเข้าไปยังรูฝาถังนะครับ ประมาณนี้นะครับหลักการทำงานคร่าวๆนะครับปั๊มนะครับก็จะดูดน้ำมายังหัวจ่ายน้ำนะครับหัวจ่ายน้ำก็จะกระจายไปยังทุกรางเลยนะครับกระจายน้ำไปยังทุกรางเลยนะครับแล้วก็มารวมที่รางรวมน้ำตัวนี้นะครับ รางรวมน้ำเนี่ยก็จะ รวมที่ท่อระบายของมันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ไหลผ่านสายยางตัวนี้ลงมายังที่ตัวถังอีกทีหนึ่งเป็นระบบน้ำวนนั่นเองนะครับ
ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเป็นการเช็คระดับน้ำในรางนะครับซึ่งก่อนอื่นนะครับเราจะต้องเติมน้ำเข้าไปในถังให้เต็มเลยนะครับแล้วก็เสียบปลั๊กปั๊มน้ำนะครับแล้วก็มาเช็คที่ปลายรางครับระดับน้ำที่พอเหมาะเนี่ย ตรงปลายรางเนี่ยจะต้องมีน้ำขังประมาณ 2-5 มิลลิเมตรนะครับซึ่งการขังของน้ำเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่เราไปตั้งด้วยนะครับ ว่า มีความได้ระดับมากน้อยเพียงใดนะครับ ถ้าเช็คน้ำในรางแล้วมันยังไม่ถึง 2-5 มิลลิเมตรเนี่ยอาจจะต้องหาอะไรหนุนนะครับข้างล่างนะครับตรงใต้โครงตรงนี้ ค่อยๆหนุนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนกว่าระดับน้ำเนี่ยมันได้ 2-5 มิลลิเมตรนะครับถามว่าเยอะกว่า 5 ได้ไหมก็เยอะได้นิดหน่อยไม่เป็นไรครับ ซึ่ง 2-5 มิลลิเมตรที่ว่านี้ก็คือที่รูสุดท้ายของปลายรางนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับเช็คแค่ซ้ายขวาก็พอนะครับ
ส่วนวิธีการทำงานของตัวปั๊มนะครับก็คือแค่เสียบปลั๊กปั๊มก็จะทำงานได้เลยนะครับ ให้เสียบตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นนะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยเราจะพักปั๊มนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของปั๊มนั่นเองนะครับ ข้อควรระวังนะครับก็คืออย่าให้ ปลั๊กเนี่ยโดนน้ำเด็ดขาดนะครับอาจจะลัดวงจรได้นะฮะ ควรหาอะไรมาครอบนะครับอย่างเช่น ปลั๊กไฟกันน้ำตัวนี้นะครับ อาจจะลองหาซื้อได้ใน Shopee Lazada ดูนะครับราคาน่าจะอยู่ที่หลักร้อยนะครับ หากมีข้อสงสัยนอกเหนือจากนี้นะครับก็อาจจะทักมาถามทางร้านได้นะครับหรือไม่ก็โทรมาที่เบอร์ 0636643999 นะครับ